สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะมาแก้ปัญหานะ คิดว่าหลายคนเนี่ยต้องเจอแบบดาวแน่เลยค่ะ กับสายยางแบบนี้นะคะ หลายๆบ้านเนี่ยต้องมีแน่นอนสำหรับสายยางแบบนี้ เวลาเราเปิดน้ำใส่โอ่งใส่อ่างหรือว่าใส่กะละมังแบบนี้นะ ถ้าน้ำเราแรงๆเนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บ เอาสายยางพาดไว้กับบ่อปูนแบบนี้นะ สายยางก็ร่วงก็หล่นบางทีอ่ะน้ำยังไม่ทันเต็มอ่างเต็มบ่อเลยนะ สายยางร่วงแล้วนะคะ ดาวก็หาวิธีแก้ปัญหามาหลายวิธีแล้วแต่มาเจอวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้แค่ของอย่างเดียวเองค่ะ ปัญหาที่เราเปิดน้ำแล้วสายยางเนี่ยหลุดร่วงจากโอ่งหรือบ่อหรือกะละมังที่เราใส่เนี่ยไม่เจออีกเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะง่ายขนาดไหน เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็ใช้แค่อย่างเดียวเองค่ะ และขอบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวิธีการที่เราจะมาบอกกันนะคะ ใช้แค่ลวดอย่างเดียวแบบนี้ค่ะ ยาวๆหน่อยแบบนี้นะคะ สักฟุตหนึ่งกำลังดีค่ะ ทีนี้วิธีการใช้เราก็งอตรงหัวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปในนี้นะคะปุ๊บ ทีนี้เราก็งอได้แล้วนะคะ พองอแบบนี้ เราก็วางที่ขอบกระถาง หรือขอบกระมัง ทีนี้ไม่มีการร่วงแน่นอน เปิดน้ำเลยค่ะ เปิดน้ำยังไงก็ไม่ สายก็ไม่ร่วงนะคะนี่ เพราะเขางอเขาอยู่นะ เนี่ย เพราะเขางออยู่อย่างนี้ เปิดน้ำยังไงก็ไม่ร่วงแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็มาทำต่อที่สายยางที่แปลงต้นไม้ของดาวด้วยนะคะ ก็ใช้แค่ลวดอันเดียวค่ะ งอตรงปลายก่อนนะคะ ทีนี้เราก็แบบนี้นะ งอตรงปลาย แล้วเราก็ใส่ลงไปในสายยางของเราค่ะ ยาวๆก็ได้นะคะ จะได้ดี วิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องดึงออกไปมาให้ยุ่งยากนะคะ ทำครั้งเดียวก็ใช้ได้เลย หรือว่าแบบตรงนี้เราไม่อยากงอตรงนี้เราจะงอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ตราบที่เส้นลวดเราไปถึงค่ะ ถ้าลวดยาวเราก็งอได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เส้นลวดเนี่ยต้องมีความแข็งนิดนึงจะดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ดาวก็จะลองเปิดน้ำให้ดูกันนะคะว่าไม่มีการร่วงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าน้ำจะล้นหรือว่าน้ำจะน้อยยังไงก็ไม่ร่วงนะคะ กับวิธีนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ดาวมาบอกกันนะคะ บ้านใครมีสายยางก็ลองทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ